กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผม ALLINEz ซึ่งวันนี้เนี่ย พี่ก็พาทุกคนมาเล่นแมปสุดหลอน เนื้อเรื่องจะเป็นการที่เราเข้าไปอยู่กันในป่า ไปตั้งแคมป์ แล้วมีฆาตกรโรคจิตเนี่ย มาตามไล่ฆ่าเราท่านผู้ชม มันจะสุดแสนสยองขวัญสักแค่ไหน แต่วันนี้เนี่ยพี่มีผู้ช่วยของเรามาก็คือคุณเจเจคาย อยู่ไหมครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมเจเจคายถ้าคุณยังตายคุณก็ตายนะครับ
นะครับซึ่งพวกเราสองคนเนี่ย <laughs> จะไปทำการเอาชีวิตรอดในแมปกันนะผู้ชม ว่าเราจะเอาชีวิตรอดจากฆาตกรได้ไหมเราจะไปเล่นกี่คนดีเจเจคายเราไปสองคนกันเลยขึ้นรถ ไปคุณเจเจคายซิ่ง What the fuck? มันจะสุดแสนสยองขวัญสักแค่ไหน ไปชมกันได้เลยครับท่านผู้ชม Let's go อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันในแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยโอ้โหเขาวาร์ปได้ด้วยอุ้ย ก็คือคุณเจเจคายนะครับที่เขาเคยเล่นแมปนี้มาก่อนเขาจะพาเราเอาชีวิตรอดนะครับคุณเจเจคายเราต้องทำยังไงกันบ้างเนี่ยผมไม่รู้เลย
ใช่ครับ คืออันดับแรกเราต้องไปเปิดวิทยุก่อนนะครับ
โอเค เปิดประตูตัวไหนเนี่ยคุณเจเจคาย
กดที่ประตูเลยครับ
กดที่ประตูกดยังไงอ๋อ เฮ้ย
This is an official emergency.
โอเค
สคริปต์เลยครับ
มันบ่นอะไรก็ไม่รู้อุ้ย อะไรวะเนี่ย
นี่ก็จะเป็น quest ที่เราต้องทำนะครับผม
ต้องทำให้ครบเหรอคุณเจเจคาย
ใช่ครับ
ปิดประตูบ้านแล้วคุณเจเจคาย เราต้องหาอะไรมาใส่หน้าต่างเราต้องทำไงเนี่ย
ข้างบนบ้านนะครับมันจะมีกองไม้ให้เราไปคลิกที่กองไม้เลยครับ
อ๋อผมเจอกองไม้แล้วคุณเจเจคายทำยังไงต่อเนี่ยเอ้ยอ๋อ
แล้วคุณก็เอาไปติดที่ประตูหน้าต่างเลยครับ
เป๊ะ กดปั๊บเอาไม้มาแล้วผมก็เป๊ะโอเค
ใช่
เป๊ะติดให้หมดเลยเหรอคุณเจเจคาย มา
ใช่ครับนี่ผมกำลังติดกล้องอยู่ครับ
ไหนครับผมไม่เห็นเลย <laughs> กลัว ผีดอก
<laughs> ผีหลอกว่า
คุณเจเจคายว่าเราจะรอดไปได้ไหมครับคืนนี้อุ้ยมันจะมืดแล้วคุณเจเจคายเร่งมือเลย
โอเคครับผมติดกล้องเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ผมกำลังจะไปเติม อันนั้นให้
เชื้อเพลิง
เติม ใช่มันเป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ
อุ้ยมันจะมืดแล้วคุณเจเจคายผมยังติดหน้าต่างไม่เสร็จเลย โอเคผมติดหน้าต่างครบทุกบานแล้วคุณเจเจคาย เรา
โอเคครับ
ชั้นสองเราเอาแน่นหนากันไหม
เอาแน่นๆเลยครับคุณออยอินกด skip เลยครับ นี่ โอเค
อุ้ย คุณเจเจคาย ผมกลัว
ไปเข้าไปบ้านเลย
ผมหลบในตู้แล้วรอดไหมเนี่ย
ไม่รอดครับ
คุณเจเจคายอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างล่างเลยครับตอนนี้คุณ ออินต้องฟังเสียงว่าฆาตกร มันจะมาทางไหนแล้วเราก็จะเปิดไฟไล่มันนะครับ
เปิดไฟเหรอครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะดูข้างล่างคุณออินดูข้างบนเลยครับ
ผมไม่ไหวแล้วครับคุณเจเจคายผมเปิดไฟได้ไหม
อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินสำรวจนะครับ
ผมไม่ไหวแล้ว ว้าว
เฮ้ยผมเจอนี่ไม่มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วเฮ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
มา เรา ต้องทำไงคุณเจเจคาย
นี่แล้วก็ปิด ต้องค่อยๆเดินดูนะครับ
ผมไม่เดินผมอยู่แต่ห้องนอนเลยตอนเนี้ย
โอเค
ว้า
ตอนนี้ผมดูข้างล่างให้อยู่นะ คุณเอาถ่านไฟฉายไปหมดเลยไหม
ไม่ครับไม่ผมมีแค่ไฟฉายตอนนี้คุณเจเจคาย
คุณออิน เฮ้ยตีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยว
ระวังด้วย
บ้าบออะไรเปิดไฟไว้ก่อน
ถ้าได้ยินเสียง กระจกแตก คุณออินต้องบอกเลยนะครับต้องไปหาต้นเหตุเสียงแล้วก็ ทำการ เปิดไฟไล่มันนะครับ
นะครับคุณเจเจคายว้ามันกระจกแตกขวามือผม ผมเปิดไฟแล้ว
มันไปยัง
มันอยู่ด้านบนคุณเจเจคาย
หรอ
มันจะมาหาผม
คุณออิน มันขึ้นไปข้างบน
ว้า
ครับผม
คุณเจเจคาย คุณอยู่ไหน คุณอยู่ไหน อ้าว กูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้ว เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไปรอบสองเราแก้มือกันคนเจเจคาย เกมผีบ้าอะไรวะเนี่ย น่ากลัวจริงเชียว คือเราต้องเปิดก่อนมันจะเข้ามาในบ้านใช่ไหมคุณเจเจคายเปิดไฟอ่ะ
ใช่ครับ
โอเคโอเคผมพอรู้แล้ว อ่ะคุณเจเจคายผมรู้แล้ว คราวนี้ผมจะไปเอาไม้มาติดเลยนี่คือ quest ที่เราจะเอาตัวรอดจากไอผีปีศาจ คือเราต้องเก็บไม้เผื่อไว้ไหมคุณเจเจคาย
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเผื่อไว้ซ่อมคืนอื่นเลยใช่ไหม โอเค
ไม่ครับ
ติดหน้าต่างติดหน้าต่างขนม
โอเคเก็บ
เพื่อนเปิดไฟทำไมเนี่ย เช้าอยู่
ถ้าคุณจะได้วิ่งคุณก็เก็บ กระป๋องกาวไว้นะครับ
โอเคครับโอเค ปั๊บผมได้ ยังไม่มีไฟฉายนี่หว่า อุ้ยน่ากลัว แต่ตอนเช้ามันยังน่ากลัวขนาดนี้เลย คือผมต้องเก็บถ่านไฟฉายไว้ด้วยไหมคุณเจเจใคร
ใช่ครับ ถ้าคุณจะเป็นคนที่เดินส่องให้เพื่อนก็เก็บไว้เลยครับ
โอ้ไม่เอาอุ้ย อะไรวะเนี่ย
เกินเกิน คุณรีบเกิน อย่าเพิ่ง skip คุณ skip ไวจังเลย มันก็ไม่มีแก๊สสิพี่
ที่ผ่านแล้วคุณเจเจใครยังติดหน้าต่างไม่เสร็จเลยใครกด skip เนี่ย
ผมกำลังเดินสำรวจให้เพื่อน
โอ้ผมได้ยินเสียง ว้า
เปิดไฟสิครับ เปิดไฟ เออ นั่นแหละ
ผมดึงใคร
ผมเปิดแล้วเกือบแล้ว เกือบโดนแล้ว
โอเคโอเค เจใครคุณอยู่ไหนผมว่าผม
ผมอยู่ข้างล่างครับ ผมดูข้างล่างให้อยู่
กำลังไล่ติดอันนี้ ว้าโอ้ยเฮียตกใจ ใครวะเนี่ย
ช่วงตี 1อ่ะ ตี 2มันจะมาอีกครั้งหนึ่งครับผม ไปหมดนี่บันเทิงอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ อย่ากด
เจใครผมเห็นมัน
ตรงไหนคุณเปิดไฟเลย
ผมเปิดไฟเรียบร้อย มันไปแล้วมันไปแล้วโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
แล้วมา
โอ้ยโอ้ยไฟดับ คุณเจเจใคร
ใครมีประแจไปซ่อมด่วนเลยครับ
คุณเจเจใครไฟดับ
ใครมีประแจประแจประแจอยู่ไหน
ปัจแจไม่ได้อยู่กับผมคุณเจเจใคร
หายแล้ว ใครถือประแจไปซ่อมด่วนเลยตอนเนี้ย
เอ้ยผมเห็นตาเอ้ยผมเห็นแล้ว
มันอยู่ไหน
มันอยู่มันปีน
มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มันเข้ามาในบ้าน
ไปแล้ว
มันเข้ามา
เพื่อนเลยวิ่งกันระดาวเลยบันเทิงแบบมึง
ต้องรีบซ่อม ต้องรีบซ่อม ใครมีประแจมาซ่อมเลย
เพื่อนกำลังซ่อมคุณเจเจใครอุ้ยมันดูดใครน่ะ
ใครไม่มีประแจ มีประแจแล้วซ่อมแล้ว โอเค ตี 3แล้ว แป๊บเดียว
คือผมไม่มีถ่านอ่ะปัญหาตอนเนี้ยปัญหาใหญ่เลย
คุณไปดูกล้องก็ได้ เพื่อนทำกล้องอะไรไหม ไปดูว่ามันมาจากมุมไหน
โอเคคุณเจเจใคร
จะได้เปิด จะมาบ่อย
โอ้เพื่อนไม่ได้
เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วตรงนี้ เก็บเลย โอเค เราทันเราทัน
ทำกล้องคุณเจเจใคร ต้องอยู่ห้องไหนวะเนี่ย โอ้ยมีเสียง อาจารย์เอ๋
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นสองคุณเจเจใครมาจากป่าฝั่งซ้าย นั่นไง ทำไมหน้าผมมืดอ่ะ
เฮ้ยระวังนะ หน้ามืดคือผีอยู่ใกล้เรามาก
แปลกแปลก ผมได้ยินเสียงเปิดประตูด้วย
ผมตาย
มันอยู่ไหน
เฮ้ยมันอยู่ชั้นล่าง
เฮ้ยเพื่อนเลย มันมาแล้ว อาชิบะกูเห็นเต็ม มึงอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา มึงอย่าเข้ามา กูไปแล้วกูไป อ่ะมาแล้วคุณเจเจคาย ไปเราแบบ pro player คุณยืนนี่อีกแล้วอ่ะ ถ้าเราไปซ่อนเนี่ยเราต้องรอดไหมคุณเจเจคายซ่อนในตู้อ่ะ มันเปิดตู้ไหม
รอดครับ
ฆาตกรมันจะเปิดตู้ไหมคุณเจเจคาย
เปิดครับ
เพื่อนมันกินอะไรเนี่ย
มันกินเล่นสงสัยมันเล่นไม่เป็นแน่นอน
กินจิบหายแล้วกินกาแฟ
<laughs>
มันกินกาแฟด้วย
Nice.
เป็นกาแฟเลย
ตอนนี้ผมรู้จุดบอดของหน้าต่างบ้านเราแล้ว คือเราต้องติดตรงนี้ห้องน้ำ3อันเลยครับคุณเจเจคายมันคือจุดบอดสูงสุดเลยอุ้ยเฮียมันเอาไปติดไหนกันหมดอะ โอเคการติด หน้าต่างเสร็จสิ้นแล้วคุณเจเจคาย ตอนนี้ผมไล่ปิดประตูแล้ว ปิดประตู
เราไปสคริปต์กันเลยครับ
โอเคครับโอเค อุ้ยด้านล่างแม่งสยองกว่าด้านบนดิ
ผีน่าจะมาแล้วล่ะครับตอนนี้ ผมเข้าบ้านก่อน
ตรงล่างมันเปิดตรงไหนวะตรงนี้เหรอ ครับ ได้แค่2ห้องเนี่ยอ๋อมุมนี้อีกโอเคโอ
ได้ทุกห้องเลยครับ
เคโอเคโอเค
น่าจะมากำลังมาครับ นั่นไงครับ
ห้องไหนอะคุณเจเจคาย
น่าจะเป็นชั้นบนหรือเปล่าครับ
เฮ้ย ชั้นบนชั้นบนชั้นบน
เพื่อนเปิดหรือยัง
เพื่อนโดนแดก
นั่นโอ้ยปึกเอ้ย
<laughs> ไอ้ปึกเอ้ย ผมไปแล้วช่วยผมด้วย <laughs> ไฟพัง
ชิบหายแล้วใครมีประแจครับตอนนี้ รออยู่
ผมไม่รู้ว่าอยู่กับเพื่อนเราไหม ไปดูศพกันไหมคุณเจเจคาย
เพื่อนสับประแจออกมาหน่อย เพื่อนมีประแจไหมน่าจะมีกับไอ้คนตายอ่ะ
ชิบหายแล้วคุณเจเจคาย อยู่ชั้นบนแน่นอนอ่ะผมได้ยินเสียงชัดแจ๋วเลยไหมครับคุณเจเจครับเปิดเปิดเปิด
เพื่อนตาย
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit
นี่ไงนี่ไงไฟเปิดตรงไหนอ่ะ
โอ้ shit โอ้ shit
ไฟพังลืมไป
โอ้ shit ผมไปแล้วผมไปแล้ว
โอ้ ยผมตาย
โอ้ shit
เพื่อนโง่
โอ้ shit ไอ้เหี้ยฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเลย
<chuckles>
มึงฆ่ากูดี <laughs> กูทนไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ผมเหลือกี่คนครับคุณเจเจใคร
สองคนครับผม
ฆ่ากู ฆ่ากู มาฆ่ากูเร็วกูทนไม่ไหวแล้วบรรยากาศอย่างนี้
ขึ้นไปเก็บประแจเลยครับแล้วก็ไปซ่อมไฟเลย มีหวังอยู่
โอ เค กูจะตายกูอยากตายกูทนไม่ไหวแล้ว มึงได้ยินเสียงไหม มันฆ่ากูมันฆ่ากูเลย มันฆ่ากูไฟกูก็หมดมึงฆ่ากูมาเลยมาเลยมึงอยู่ไหน มาเลยฆ่ากู
<laughs>
ไอ้เหี้ย เป็นยังไงบ้างครับคุณเจเจคายวันนี้
สุดยอดเลยครับ เล่นเยี่ยมมากเลยครับ
ผมพาคุณเจเจคายไปทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จครับ ซึ่ง เรื่องหลอนมันยังไม่จบแค่นี้ ถ้าคุณอยากเห็นคุณเจเจคายเล่นอีกก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง
คุณอเจคายนะ
โอ้ ไม่ใช่นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากเห็นคุณเจเจคายเล่นแมปสยองขวัญนี้ก็สามารถไปดูได้ที่ช่องเจเจคายถ้าคุณยังไม่ตายคุณก็อย่าลืมกด
<chuckles>
sub
ดูได้
กด sub กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับไปละวันนี้บุยบุยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ